เปิดไฟกระพริบมาแต่ไกลเลยนะครับ สำหรับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 32 นะครับ ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็น หัวรถจักรนะครับ QSY number อะไรกันนะครับ กำลังจะลอดสะพาน เกือกม้านะครับ สาย ชุมชน บ้านดงยางนะครับ สะพานเกือกม้าชุมชนบ้านดงยางนะครับ ด้านหลังจะเป็นสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยทีเดียว วิ่งมาแบบเนียนๆเลยนะครับ สำหรับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 32 นะครับ ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เป็นรถ นอนปรับอากาศทั้งขบวนนะครับ มีให้เราเลือกนะครับ จะใช้บริการเตียงล่างหรือเตียงบนนะครับ แล้วก็มีตู้เลดี้นะครับ มีตู้เสบียงอาหารด้วยนะครับสำหรับ ขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 32 นะครับ ตอนนี้นะครับ กำลังจะผ่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สะพานด้านหน้านะครับ เป็นชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ขบวนนี้ไม่จอดชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ